ตำกับตำสี่ สี่ห้าหนึ่งนี่แล้วนี่ละตัวนี้ละเออ
สี่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่งนี่ละเมียน เลขเก้าเป็นเลขหกก็ได้อ้วเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลง
อืม แต่ว่าคือว่ามันสิเป็น
โอ้เจ้ากับฝันคือกัน
สิเป็นคือว่ามันสิเป็นสี่หนึ่งหกหลายกว่าเด้
นั่น คิดว่าสิเป็นสี่หนึ่งหกนี่บัดนี้
เพราะว่า เพราะว่า ผู้ชายนี่น้ำหาน้ำหกอยู่
เออแมนผู้ใช้น้ำหาน้ำหก
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าผู้ชายอายุใกล้สิหกสิบนี่มันสิเป็นหกไปจังซี่นะคิดว่า
อืม
อ่า
มันหกอยู่แล้วหกบ่หนีอยู่แล้ว
ผู้หญิงก็เป็นซีบ่ล่ะ
ผู้หญิงก็เป็นสี
เอามาจับ
ฟังเลย พี่เซียนนี่ ฝันว่าเด็กอันหนึ่งเก้าทวงเหมือนกัน
<laughs>
เมื่อเจ้ามาเก้าสองเนาะ
เออ
ไปเห็นกันศูนย์สามอะไรกันยังเอาเก้าสอง
อืมนั่นล่ะมันเป็นจังสันละ
อืม มันมันมักเป็นตัว
อืม
อืม
อยู่พ้นนั่นว่าแม่
ไปยุโพนนะบ่เคยจักเทียดอก
อ่า
น้องก็สิไปมื้อนั้น
ตัวรอบแรกซ้ำนั่นไปเมื่อนั่น
เอารอบแรกไปขอนั่น
แต่ว่าให้มักนี่มักไปนั่นหลายกว่าตอนนี้มักเลขหนึ่งหกหลายกว่าตอนนี้
โอ้เจ้ามักหนึ่งหกหลายกว่า
มักหนึ่งหกตัว สี่
จังสี่เดี๋ยวสีมันเศร้าเป็นเยอะป่ะ
หนึ่งหก สี่หกหนึ่ง
บ่เฮ็ดให้เฮาสูนจังไหน
อืม
บ่เศร้าดิมื้อแลงมันก็บ่เศร้า
อืม
อะไรดีจังสิเศร้า
อืมคันตีจังเศร้า ทืบจังซี่ล่ะตั้งตั้งตั้งเฮ็ดใส่น่ะ เฮ็ดน้อยก็เฮ็ดใหญ่เฮ็ดน้อยก็เฮ็ดหลายอยู่นี่
<laughs>
เห็นบ่แขกนี่เห็นบ่พ่อใหญ่ เพิ่นแหงสร้างเพิ่นบ่อยากอายบ่นี่ เพิ่นบ่ เพิ่นบ่มีหลานเด้นี่ หลานเจ้าของเพิ่นยากแท้
แต่ว่าไปมือนั่นไป ไปพูด
เมื่อเจ้าไปกับยายถึงนั่น
อ่าอ่า
เออบ่ข่อยไป
เห็นแต่โทรน้ำเนาะ
โทรน้ำก้นเนาะแล้วบางสิโทรน้ำสิบ่ซุมหนูสิไปเอาเลขว่าซั่นซุมนี่ก็สิไปคือกันเออไปหั่นคนละทางเบิด
แยกลงพอดีโทรน้ำเอ้า
เออ
เอา
เห็นก้นอยู่นี่แม่นว่าซั่น
เฝ้าว่าสันสิไปเอาย่ามันเดือกไหม
ย่านมันเดือกแม่น
อืมย่ามันเดือก
ก็ย่านมันเดือกนะย่านคัดนี่
มันเดือกมันก็สิไปยากมายากก็ถึงว่า
แม่น
เฝ้าจำไปเห็นแต่โทรน้ำจริงจริงเออ
เรียนน้ำก้นกันใจอีเนี่ย
งานเขาแล้ว
ก็ข่อยเสียข่อยฝันแต่ถึงข่อยเจ้าเลขดีคักจังว่า
<laughs> อืม
เนาะมีหยดไปเอาแตะวันเลขออกที่ใส่กระตามข่อยไปเอาเบิด
อืม
บาดนี้พอดีมือนั้นก็เลยพากันว่า มียศข่อยฝันว่าจังสีมียายนั่นเกี่ยวหมากที่ศพแดงกำกำอยู่มาก่อนแงะแงะ
อ่า
ให้ผู้ข่อยพากันไปเอาเลขผู้ข่อยได้ไปเอา บัดไปเอาแล้วมียศดดหุ้ยจะบ่มาทางข่อย
อืม เอาไปทางนั้นละ
เออเอารถนอน
ไป สิเอามาแต่เสียงยังไง
โอ๊ตสาวา
ป่านนี้ก็เลยฝันเลยบอกว่ามีเดือนเข้ามาไปเอาเลข
อืม
มันไปเอาพอถวัดมันไปเห็นผีเห็นหยังซะเนาะ
เออ
อืม
ไปแล้วเพิ่นว่าจังซี่
พ่อใหญ่กวางไปผู้เดียวแหม
พ่อใหญ่กว้างไปผู้เดียวเพิ่นว่าเอ้าพ่อใหญ่กว้าง พ่อใหญ่รถซ่อนเจ้าไปทางไหนพะนะ
อืม
เพราะว่าผู้ผู้นี่ไปไสเห็นผอพึ่งผอผา
เออสิ
มู่ข่อยมันบ่มู่ข่อยมันบ่เห็น
สิเห็นแต่พอพึ่ง
เออ ไปหมดที่แปดก็เห็นผอพึ่ง
นั่นแล้ว
กลับมาอีวันจนได้ผูกแขน
อืม
กลับมาจากของ
เอา
อื
หน้าได้ผูกแขนพะนั่น
ม
ว่าไปกวนพะนะ
มันสิ
มาไปกวนพะนะ
อ๋อคนคือสิอ่อนเถอะ
แต่อีนี่น่ะส่วนจังหวาน
คนอ่อนหลายเติบที่ไปใส่เห็นนั่นนั่น
คนอ่อนเด้แม่นก็ก็ว่าจังสั้นน่ะ
อีพ่อก็เลยผูกแขนเอาจังแล้ว
เออ ก็คือจังยายบินแล้วไปแล้วว่าอยู่พ้นไงนี่
แน่
อยู่วัดล้านตมน่ะ
แน่
เอออยู่หม่องกุดอยู่หม่องอยู่หม่องศาลบ่มีเด้แล้วว่า
อ่า
อยู่พ้นไงผีที่ถือเฮาเล่าเลี้ยงว่าอยู่
อ่า
ไม่ยายบินว่า ต้องมองพี่ว่าซั่นเลขว่าซั่น
มองเข้าไปเขาไปที่แรก
เออวัดล้านตมน่ะก็ได้
มุข่อยไปที่แรกมุข่อยก็ไปได้อยู่นี่เด้พอผี
ไม่ได้พวกหนู
บ่
ไปที่แรก
ไปเมื่อ เมื่ออบตค่ะ
นี่ไปยับกลางเว้นอีกเด้วัดล้านตม
ไป
พ่อแมน
ไปไหมบ่
โอ้
บ่เมื่อเอิ้นเพื่อนนั่นน่ะ
เมื่อเอื้อนเจ้านั่นนี่
อ๋อเมื่อเมื่อไปย้ำคืน
เออ
แมนแมนนั่นรถเพิ่มแสง
เออเอาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแหน่
บ่ต้องเพิ่มก็ได้ มันจังบ่เหลื่อม
โอ้ว่าท่านเห็นมาเขาจังเลยบอกว่ามาเขาจัง
บ่บ่เห็น
เห็นไหม
เบิ่งเบิ่งบ่เห็นตัวเลขแต่ว่าชัดอยู่ห้องบ่เห็นตัวเลข
จ้ะเดี๋ยวเราจะ
เห็นเห็นเห็นตัวใดฮะน่ะ
ถ้าปิดกัน
อยู่ตัวใดอ้อ
ถ้าปิดกันแล้วเราจะให้เบิ่ง จะขยายขึ้นนะคะ
อืม
นั่นเห็นไหมเลขหกสวยไหม เนี่ยเลขสองเนี่ยเลขห้าเห็นไหม
โอ้
หกสองห้า
ชัดไหม
หกสองห้าบ่
ไปนั่น อืม
จ้ะเห็นป่ะจ้ะ
เห็นอยู่โอ้นี่ชัดเลยเนาะ
จากของหน้า
จ้านั่นน่ะเห็นป่ะ
นั่นจังสั้นแล้ว
นี่เลขห้านี่เลขสองเนาะ
จ้าเป็นหก
เออ
นี่เลขหกบ่
สองห้าก็ได้ห้าสองหก
อืม
เออ
ห้าสองหกก็ได้
ก็ได้
สองหกห้าสอง
เท่านี้ล่ะ
ตอนเบิ้งอยู
ห้าหก
ตัวเลข
หันน่ะเบิ้งออกมาจะเป็นเจ็ดสองห้า พอที่เนี่ยมาสามาพักกันมาเบิ้งนี่
อืม
จะเป็นตัวนี้ได้ชัดเลยค่ะแมน
ปาดชัดเลยดิเนี่ย ชัดเลยเนี่ย
ถ้าเบิ้งเป็นน่ะจะเห็นเลยชัดเป๊ะเลย
กันออกหาสองคนบ่ได้เงินเลยเนี่ย
แมน
พอมันอันแล้ว
หันแล้ว
แม่นอันล่ะ
อืม
ลอตเตอรี่บ่มี
แมนค่ะลอตเตอรี่บ่มี
บ่มีอีหลี
ลอตเตอรี่บ่มี
ปิดแล้วนะคะ
ยายออด ยายออดห้องว่าซั่น
ปิดไป
เพิ่นได้ใบหนึ่ง
ไม่ปิดแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิสิสิแคปไอ้สิสิถ่ายรูปไปก่อน
ถ้าเนี่ยท่าแป้งอยู่นี่เห็นโดดเด้นี่ตัวเลขมองนี่
จ้ะ
อืม
ไปน่ะ
นำบ่ไปมื้อนี้บ่ไป
ไว้มือความเจ้านั่น
ไปเมื่อเมื่อพร้อมกันนะคะ
ไปไปมื้อโทรศัพท์ใส่กันน่ะ
เออมือโทษน้ำก้นนั่นเห็น
ค่ะค่ะ
โอ้คือชัดคักแต่ว่า
รถก้นอยู่เนาะ ไปกับเจ้าของหน้า
หก
บ่ไปหลายคนดิ
ห้าสองหกสองห้า
ค่ะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
โอ้งามงามงาม
หกสองห้าเท่านั้น
เพราะว่าถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งเป็นจะเห็น
อืม
ยี่นี่เบิ่งยามมื้อเช้ายังชัดครับ
ถ้าเบิ้งบ่เป็นเพราะว่าตอนขึ้นเห็นกันน่ะจะเป็นนี่นี่
โอ้ก็เบิกเป็นแล้วเนาะตัวบัก
อืม
คักปานนี้เนาะ
แต่เบิ้งนี่จะเป็นเจ็ดสองหาขึ้นมานี่แ
อืม
อืม
ต่ตอนเช้ามามาขึ้นเบิ้งนี่มันได้เขียนชัดๆได้น่ะ
เบิ่งตัวหนึ่งเป็นเจ็ดสองห้า
อืม
จ้ะนั่นล่ะ
หกสองห้า
อืม
ห้าสองแต่ว่าพวกหนูไป
ลอตเตอรี่กับบ่มีอีหลีนี่นั่นเขาขายอยู่หม่อง
หนูไปดอยสุเทพน่ะหนูได้สอง
บ่มีบ่มี
พระนะ
หก
อืม
ดอยสุเทพน่ะได้สองหก
อืม
ก็เลยไปยกสร้างอ่ะ สร้างผู้ยิ่งให้ยกทางที่ธนัดนิ้วนิ้วนิ้วนางผู้ชายให้ใช้นิ้วก้อย
อืม
มาที่นี่จะไปว่าวัดวัดกูเว้นมองเขาไปขอเลขน่ะ
เขาไปเชียงใหม่วังหัน
อืม
ขอเลขวัดไทยน่ะ จะจุดธูปมันได้เจ็ดเก้าสอง โอ้
เนี่ย
เจ็ดเก้าสี่ ก็ไม่เป็นไร
ได้เจ็ดเก้าสี่
อ่า
ค่ะซื้อตัวซีนี่ไง ถ่ายไว้อยู่
ได้ร้อยสุเทพ
วัดกูเวนนะพระกันไหนนี่แหละพระกัน ไม่ถูกอยู่พระกันใดถูกแต่ละคนกับจุดของใครของมัน
อืม
กระถางมันง่ายนะก็ขวางพางออกนะซุ่มเขาเบิ้งแนวคนนี้นะเนี่ยค่ะเจ็ดเก้าสอง
เดี๋ยวไปจุดได้เจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่เนี่ย ใช่เนี่ยแหละ
อ่านี่ได้เจ็ดเก้าสี่
จะเต็มเลย
มันจะไป
ค่ะแต่
ร้อยสุเทพเนี่ย
อ่าโอ้อันนี้ได้มาตะพุ่นเห็นปะ
ใช่
อืม
เจ็ดเก้าสี่
วัดกุเวนอืม
อืม
วัดกุเวน ที่เขาไปขอแต่เลขนี่แหละเป็นไข่ กระถางมันง่ายเนี่ยทูบเต็มอยู่เฮ้ยเก็บไปเคียงเขายังว่าเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าคนนี้ว่าแต่ตัวหนอกไม่ตั้งเห็นของเฮาตัวก็เลยว่าเคี่ยวออกตัว
อืม อืม ธรรมดาเขาจุดแล้วเขา ถ่ายรูปไปแล้วเขาก็เคลียร์ถิ่มรถแล้วเนาะ
ค่ะเขาเขาก็หนีค่ะอันนี้
อืม
อ่า
มันตั้งเต็มอยู่มันก็หลงของตัวกันแล้ววางอยู่ลูกไอ้เกี้ยวเกี้ยวออกกันนะเกี้ยวอย่างเอา
<laughs>
เขาเบิ่งเขามีเบิ่งละแม่หันดอกเขาไปเห็นหยังลูกก็วางเสือของกระถายเบิ่งแล้วของกับของแม่
พระเจ้าได้ไปเพราะแห้งแล้วเตี้ย
อืม
แมน
แม่นตัว
ของเพื่อนเขาก็ว่าเบิ่งอยู่แล้วแม่เขาเบิ่งแล้วของกับของแม่เขาว่า
อืม เขาไปขอเอาเนาะ
ค่ะ
อืม
เขาไปขอเอาเขาก็เบิ่งของเขาตัว
แม่น
แต่ว่าเซียมซี่น่ะ ไปซันมันก็มีอยู่เก่าอ่ะนาไปอยู่เก่าใหม่ซันแท้แรกมันลงโคเบิดเอา
อืม
เจ้าสองในแปดเจ้าสามมาอีกว่าจะเลขตัวที่สองโคเบิดอีกเอาไอ้จริงในวันที่นางมากเลยเอาไม่เก่าใหม่กับเก่าแปดเก่าเป็นตัวเนาะ
<laughs> อ่า
แต่หนูไปหนูมากับยูดอยสุเทพนะคะ
อ้าว
พุทธว่ามักตัวนี้ล่ะ
บอ
มักหกห้าสองนี่ล่ะเลขตัวนี้ มัก
มันบ่ให้ไปเพิ่นเฮ็ดเวียกแม่นค่ะ
เพราะว่ามันชัดนะมันชัดมันหันมันชัดคัก
แม่นสัตว์จ้ะ
เพื่อน
เลขทูบนี่ก็ยังบ่มักเลย
แม่น
มักอัน
เพราะว่า
ธรรมชาติตัวนี้
มันนั่น เลขทูปนี่คือจังเขาไปแล้วแต่เขาไปจับถืออันใดความคิดมันคิดวางสั่นแม่น
แม่นแล้วถ้าเขาจะไปจับถือกันไหนแต่ว่ากันเลขอยู่จอมปลวกมันหัน
อ่า
ห้อย บ่มีผู้ไปเขียนไว้ดิแม่นบ่ล่ะ
คันบ่ขยายคันบ่ขยายบ่เห็นเบิ่งบ่
แม่แม่น
อ่า
ออก ขยายเกินน่ะชัดเปเลยผู้คนหรอกเพิ่นเห็นคู่คู่ว่าเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ของตัวไทยของใหม่ของใหม่บ่เห็นเลยเพิ่นน่ะ
นั่นแล้ว อืม อื
ชัดเป๊ะเลยเพิ่นว่าของเพิ่นน่ะชัดของหนูแต่ตื่นเช้ามามาเบิ่งเอาของตัวคือชัดกับของใหม่บ่เห็นเลยเด้เพิ่นได้วาง
ม
ในยามมื้อคืนน่ะเพิ่นเบิ่งเป็นเจ็ดสอง
เอาตัวนี้ล่ะ
อืมแม่นเอาเท่านี้ล่ะ
ห้า ผู้เจ้าของไห้เพิ่นน่ะเห็นสาม
หกสองห้า หกสองห้า
เออ
ค่ะ
เอาหนึ่งมาปนน้ำล่ะปะ
แม่น
หกหนึ่งห้า
เอาหนึ่งความหกหนึ่งห้านั่น
อ่า
อืม
ไปแล้วเรียบร้อยเออแม่น
เอามาปนน้ำ หกสองห้าแล้วก็หกหนึ่งห้า
แต่นี่เขียนน่ะชัดคักอีหลี
ตัดเอา เนาะ
ค่ะงามค่ะ
อืมอันนี้งามคักนี่
ว่าแม่นค่ะหันเป็นเบิ่งคือเก่าก็ว่าเป็นเก่าบางงานไหนก็ว่าเป็นเก่า
อืม เอาเด้อพี่น้องเด้อเอานี่ตัวนี้ละเอาตัวที่เพิ่นไทยมาให้เบิ้งนี่ละเลขจอมปลวกไปขอคืนวันพระนะครับ ไปขอคืนวันพระครั้งแรกเลยเนาะเขาไปขอครั้งแรกนี่เนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่น
ครั้งแรกเลยเขาเจ้าว่าเฮี้ยนคักก็เลยไป นะครับ
ลอง
ก็เห็นตามที่พี่น้องเห็นละหกสองห้านะครับ อ่าการที่ตีลดลงก็ตีหกหนึ่งห้าก็ได้นะครับ อืมเพราะว่าความฝัน ความฝันที่คุณยายเว้าแต่ที่แรก
แม่นค่ะแม่น
มันก็เป็นความฝันที่นั่นจักหน่อย
หนูเพิ่นมักหนึ่งหาได้สิเพิ่นเว้าเรื่องความฝันกันนี่เพิ่นมักหนึ่งหาได้
ครับมันก็เลยเข้ากัน กันที่ตัดก็ตัด หก หกห้าสองห้าสองหก
มันว่าหกสองหานี่มันก็เป็นสองหาสองหกแม่ค่ะว่าเพราะว่า
เป็นเท่านั้นนะ แม่นสองห้าสองหกหกห้าเท่านั้นล่ะ
แม่น
เนาะ เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าสามตัวมันก็เป็นกลับขึ้นกลับลง
ครับ ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวผมสิเอาอันภาพนิ่งให้เบิ่งอีกเทีนึงด้วยครับเด้อที่อยู่ในทูปที่เพิ่นถ่ายโทรเอาโทรศัพท์ถ่ายมานะครับให้พี่น้อง ได้รับชมกันด้วยครับเด้อให้พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งหาเทียหาได้หาบ่ได้ก็ เบิ่งไว้เป็นสถิติก็แล้วกันนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ อ่าขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆนะครับเดี๋ยวเบิ่งภาพนิ่งไปนำกันด้วยครับเด้อโชคๆมันๆครับ สวัสดีครับ